ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ถึงกรณีโควิด สิบเก้า เมื่อเทียบกับไข้หวัดใหญ่สเปนและอหิวาตกโรคในรัชกาลที่สอง โดยระบุว่าประเทศไทยมีโรคระบาดใหญ่เป็นรอบๆ รอบละ หนึ่งร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม โรคอหิวาตกโรคได้เกิดการระบาดใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สอง ที่มีการบันทึกกรมพระยาดำรงราชานุภาพไว้ว่า ห่าลงปีมะโรงคาดการว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ สามหมื่น คน ซึ่งในขณะนั้นประชากรประเทศไทยก็ไม่น่าจะมาก น่าจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านคน อัตราการเสียชีวิตก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งร้อย ปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไข้หวัดใหญ่สเปนเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคใต้ในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่หก ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราได้ส่งทหารไปร่วมรบกับกองกำลังฝรั่งเศสและอังกฤษ ในขณะนั้นประเทศไทยปกครองแบบมี สิบเจ็ด มณฑลหรือ เจ็ดสิบสาม จังหวัด มีประชากรทั้งสิ้น แปดจุดสี่ ล้านคน ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ทั้งสิ้น สองจุดสาม ล้านคน เสียชีวิต แปดหมื่น คน หรือคิดราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นับเป็นการเสียชีวิตที่ไม่น้อยจากโรคระบาดโรคสงบในเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อย ปีต่อมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ต้องเผชิญกับโรคระบาดอีก คือโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ประเทศไทยในเดือนมกราคม จากหญิงท่องเที่ยวชาวจีน หลังจากนั้นเราก็พบการระบาดมาจนถึงปัจจุบันเป็นสามรอบ เหตุการณ์ยาวมาถึงหนึ่งปีครึ่งแล้ว ยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติ เราได้พยายามยื้อให้มีการเสียชีวิตน้อยที่สุด แล้วก็รอวัคซีนมาทดแทนการติดเชื้อ เพื่อให้เปรียบเสมือนเป็นการติดเชื้อแบบไม่มีอาการ หรือมีอาการให้น้อยที่สุด เพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่มีภูมิต้านทาน เพื่อให้พ้นจากการเจ็บป่วยของโรคดังกล่าว ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างเมื่อ หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย ปีที่แล้วที่ผ่านมา ถ้ามีการเสียชีวิตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้ก็จะมีการสูญเสียถึง เจ็ดแสน คน และโรคน่าจะสงบในหนึ่งปี คือคนส่วนใหญ่จะติดเชื้อและมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ โรคระบาดใหญ่หลายโรคในอดีตได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายร้อยล้านคน ความรู้ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการแพร่กระจายของเชื้อ การรณรงค์ด้านสาธารณสุข การค้นพบวิธีการรักษา และวัคซีนต่างๆ ก็มีส่วนช่วยทำให้วิกฤตในอดีตสิ้นสุดลง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับคนเฒ่าคนแก่มาเล่าเรื่องราวของการเกิดโรคระบาดเมื่อในอดีตนั้นเขาเผชิญชะตากรรมอย่างไรสมัยก่อนการระบาดของโรคเป็นยังไง เขาเรียกว่าโรคอะไรคะ
เขาเรียกว่าค่ายน้ำ แต่ทุกวันนี้เขาเรียกอาหิวาตการูก็ได้ไม่รู้
อืม
พันนั้น
ค่ะ
เรื่องที่ร่างสมัยก่อนนั้นหม้อก็ไม่มี อนามัยก็ไม่มี สุขศาลาก็ไม่แต่หม้อนิดตักหม้อมาลี ที่เดินก็ต้องเดินไป หม้อหม้อนิดนั่นขี่มาไป พอรุนล่าง แต่หม้อมาลีนี่คนไม่บ้านในบ้านนี่เขาไปตามกลางคืนแกก็มากลางคืนเลย สันเนอ แต่นั่นนะว่าที่ถึงนั้น คนเกิดก็ตายเสียก่อน คนเจ็บก็ต้องเจ็บ ไม่เหมือนทุกวันนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เข้าถึง
และการป้องกันเขาป้องกันยังไงคะ
ก็อยู่กันพันนี้ต่างก็ต่าง ต่างบ้านก็ต่างคนต่างอยู่กันวันนี้มาไปได้มาได้ไหมถ้าที่ส่งของกินก็โถดเลย ซื้อห้าไปห้าแล้วก็ไปไหว้หน้าบ้านหน้าไรเขาก็ เขามาเอาเลย เขาไม่ให้ข้าวแขกัน ก็ตายไปหลายคน
แล้วก็มีเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรจะมาถึงไหมชนบทแบบบ้านเรา
ไม่ไม่ไม่เคยมาถึง
อืม
เรื่องหญ้าเรื่องไรพันนั้นนะ ไม่เคยมี
ตอนนั้น ตอนนั้นนมประมาณอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดสิบแปดได้
ตอนสมัย อ๋อ
จำได้แหละนี่ค่ายน้ำขึ้นนะ
เขาเรียกไข้นะโรคห่าไหมคะ
ฮะ
เขาเรียกโรคห่าไหม
ค่ายห้าเลย เขาเรียกค่ายห้า แต่ว่าตามบ้านเนี่ยเขาเรียกค่ายน้ำ
อืม
แต่ถ้าใน ยูเครนก็อาหิวาตกโรกัน
อืม
วันนั้นตึงหมอก้อนเขาเรียกพนันเขาเรียกอาหิวาตกโรกันแหละแค่ถ้าไม่โรงเรียนนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้านั้นเขาตีหวาเลยวะ อาหิวากำเริบล้างมือกดเบิบด้วยน้ำประปา ผักดิบผักสดงดเสียดีกว่าหากใช้น้ำท่าต้องต้มเสียก่อน อาหารหวานข้าวเมื่อกินทุกคราวเลือกแต่ร้อนร้อน นั่นนะสมัยก่อนก็ว่านั่นนะ
แสดงว่าที่เขาให้ถือปฏิบัตินี้ก็คือเมื่อคนในอดีตเขาก็ใช้แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันต้องพันนั้นแหละ
อืมนานไหมคะที่รู้สึกว่า กว่าโรคมันระบาดมันจะหายไปมีความรู้สึกนมรู้สึกว่ามันนานไหมคะ
เออเป็นนานเมื่อนแหละแต่ว่าไม่นานเมื่อนยูเครน ยูเครนมันเป็นหญ้าหมา พอหญ้าหมาที่นั่งรู้ก็มันหมาเพอเลย
อื
อันนั้น
ม ก็ยังทันยุคสมัยนี้อะนะคะ
อ่า
อยากจะฝากอะไรไหมคะกับลูกหลานที่ ในยุคของโควิดตอนนี้ในความรู้สึกเนี่ย นม
เออก็ชุ่งกันไม่ได้อยู่นั่นแหละ
อยากจะฝากอะไรให้ดูแลแบบไหนไหมคะ ให้ลูกหลานดูแลตัวเองยังไงดีตรงนี้
อืม เราโลล้านก็ต้องแหละตัวเอง
ทีนี้เมื่อในอดีตเนี่ยเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเขาเสียชีวิตด้วยโรคระบาดแบบนี้เขาเผากันยังไงคะ เขาเผายังไงคะ
เขาคว้าง เขาไม่เผา
อ๋อ
เขาคว้างเพหน้าทองดำพอนี้เขาคว้างเพ จำได้นี่หน้าทองดำแกว่าค่ายน้ำตายแม่ยังจำได้นี่
ค่ะ
ว่าเขาคว้างงั้นเขาไม่ให้เผา
เพราะอะไรคะ
ไม่รู้
กลัวเชื้อติดเชื้อ
เพราะว่าเชื่อมันติดติดต่อต่อไปตา
อืม ตอนนี้ได้ตามข่าวบ้างไหมปัจจุบันนี้นมได้ตามข่าวบ้างไหมในทีวีในอะไรแบบนี้ได้ดูบ้างไหมคะ
แต่ก็แลอยู่แหละ
เหรอ นั่นนะอยากอยากจะบอกอะไรให้ลูกหลานป้องกันตัวแบบไหนอะ
นั่น ก็บอกบอกชายเลยว่าไม่ต้องไปไหนชายบอกแล้ว ชายมาวันแหม ว่าไม่ต้องไปไหนเออบ้านก็ไม่ให้มาบอกไม่ต้องมา
ค่ะ
บอกวันนี้อยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมา
ค่ะโอเค